ออกมันได้เป็น
โอ้ น้องต้นกล้าของเราได้เป็นนะครับทุกคน
โอ้ มีลางไม่ดีอะมีลางไม่ดีเกี่ยวกับด่านนี้อีกแล้วไอ้นี่ มานี่เดี๋ยวนี้นะ
ได้เวลาล้างบาป
เล่นแบบ Survive the Killer แบบที่อัปเดตใหม่นะ ใส่เสื้อ The Hunt ด้วยโคตรเท่เลย อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ด่านรถไฟ
Academy เราจะเลือก Academy นะครับทุกคน ว้าวว้าวว้าว โอ้ เอารถไฟนะ
เอา ออกมันได้เป็น
โอ้ น้องต้นกล้าของเราได้เป็นนะครับทุกคน
โอ้ มีลางไม่ดีอะมีลางไม่ดีเกี่ยวกับด่านนี้อีกแล้ว ฆาตกรอยู่ที่นี่อยู่ดีนิ่งๆเว้ย โอ้โห I am the killer
โอ้ โอ้ น้องต้นกล้าเห็นเรา น้องต้นกล้าจะวิ่งไล่เราไม่ได้นะ
แก ทำไมแกเอานั้นไปได้ เอาไว้หนู <gasps> ไอ้นี่ มานี่เดี๋ยวนี้นะ แก อย่า เอาไม่โดนอีกเอา
แล้ว เราเพ่งสมาธิ ขั้นสุด
มันขึ้นชั้นสองไงวะ เมื่อกี้มันขึ้นไง โอ้ยเย่ เฮ้ย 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 ไอ้กล่อง
เราวิ่งอ้อมแมปแล้วเราไม่เห็นน้องต้นกล้าเลยครับ แต่อย่าพูดถึงน้องต้นกล้าเลย เดี๋ยวน้องต้นกล้ามาอีกอะ
อยู่ตู้ บรอ ฮัลโหล มันเงียบกันจังวะ
ไอ้ดูเข้ามานี่สิ ครับผม จะมาไปดูของดี โอ้ my god น้องต้นกล้านะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหหายตัว no no เราจะมาตายตอนนี้ไม่ได้ น้องต้นกล้าครับ อย่าฆ่าผมเลย ผมไปแล้ว
เฮ้ยแก
โอ้
น้อยแน่ น้อยแน่แก โอ้ย
ผมหลอด
หนึ่งอันเนี้ยมันนี่ โอ้ ไม่มีปาก ฮ่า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 หลังกระดาษหวัดดี ซิลส์ ว่าตกใจหมดเลย <gasps> Yeah มีข้างล่างด้วยเหรอ ลงโลบโดบัดเลย ผมโดนจับ หนีเร็ว <gasps> Oh no Oh no โดนอีกแล้ว มาด้วย ว้าย
โอเค ผมกลับมาแล้วนะครับทุกคน นี่คือพลังสายฟ้าของข้าพเจ้า ไม่มีใครสามารถต่อกรกับข้าพเจ้าได้ ใครที่คิดจะแย้มกับข้าพเจ้า เจ้าจงรู้ไว้ว่า ข้าน่ะ โคตรเบียว เราจะวิ่งอ้อมแมปเฮ้ย หัวใจมันสั่นไหว ศพคนมันอยู่ เอ๊ะ ไม่ใช่ศพคนเขายังไม่ตายนะ คุณก็น่าจะรู้หรอก ว่าผมชอบพูดคนเดียว หัวใจผมมันแตกสลายฮะมู เกมขาบมันโป ไปละ โอ้ดูนะครับ คนโคตรน้อย ถ้าผมได้เป็นเนี่ย ผมได้เวลาล้างบาป <laughs>
นักฆ่าจะมาที่นี่ในไม่ช้า เลิกด่านรถไฟกันมาอีกแล้ว โอ้ ไม่เบื่อกันเหรอ เฮ้ย ผมเจอเครื่องปั่นไฟ บรรยากาศแปลกๆแฮะ โอ้โอ้ชัดเลย โอ้มันร้อนดอมันเห็นแล้ว
ปล่อยให้คนมาชุบไปแล้วก็ไล่จ้วงน้องต้นกล้านะครับ ผมจะแทงน้องต้นกล้าให้เบาที่สุดนะ
โอ้โนมันเห็นแล้ว
ตาย
โอเคมันตาย Help me
ต้นกล้านะครับ นี่เราก็จะดักน้องหุ่นยนต์แล้วก็ดักน้องผู้หญิงนะ แทงครับ แล้วก็น้องหุ่นยนต์นะ แทงน้องหุ่นยนต์ครับ โอ้ แทง เรียบร้อยจบเกม
ตายเร็ว จะตาย ตาย โอเคตาย จะสุ่มอีกดีไหม ครับ เออไม่นะ
ผมโดนวาร์ปอีกแล้วอ่ะ ผมเป็นอีกแล้วอ่ะสาวๆชอบนักบินอวกาศ สวัสดีน้องเอ้า น้องต้นกล้า น้องจะไปไหนฆาตกรมาแล้ว ต่อยต่อยต่อย สวัสดีครับน้องหุ่นยนต์ น้องจะวิ่งไปไหน ต่อไป น้องผู้หญิงอะเอ้ยน้องผู้หญิงหายไปไหนแล้ววะ
โอ้ไม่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 
สุด โอ้ แทง จิ้ม จิ้มน้อง แทง
โอ้ไม่ ต้นไม้
น้องตายน้องนิก เหลือแต่น้องต้นกล้ากับน้องผู้หญิง น้องอยู่ไหน น้องอยู่ไหน สาวๆชอบนักบินอวกาศนะ ไม่มีใครมาเอาความหล่อของผมออกไปจากใบหน้าสุดหล่อเหลาของผมได้ ทุกคนน่ะ จะต้องโดนแทง โดนจิ้มจิ้ม โดนจิ้มที่ก้นเพื่อเป็นการลงโทษ ที่มาเหยียดความหล่อของผม เพราะว่าทุกคนน่ะไม่ควรรอด น้องต้นกล้าน้องจะดักหน้าทางออกไม่ได้นะ น้องต้องมาวิ่งเล่นกับอ้ายก่อนชิบหายแล้วเราจะเพ้นไม่ได้เนาะความหล่อของเราจะลดเนาะ ไม่นะทางไหนวะ เจอแล้ว น้องต้นกล้าเอ้าผิดทางโอ้ชิบหาย
ไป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 ลงไปลงไป ชิ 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 เร็ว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  เฮ้ย
No ไม่นะ น้องต้นกล้า น้องจะดักหน้าทางออกไม่ได้เนาะ โอ้ ความหล่อของผม ไม่
โอ้ ผมรอดคนเดียวเลยเหรอเนี่ย โอเค เป้าหมายในคลิปนี้ผมสำเร็จแล้ว
I won't give it up fight in my life. 'Cause my life is living for love. I won't give it up fight in my life.